มื้อนี้ยายมองอ่ามาไลฟ์ส.วุฒิชัยพี่น้องยายมองสิมาสอบถามเพิ่นน่ะเกี่ยวกับอ่าไอ้ไอ้สระสระพักน้ำว่าเป็นหยังสวนทุเรียนคือมีสระพักน้ำจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องสวนเพิ่น
ครับทุเรียนที่จงไว้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบหน่วยหกสิบหน่วยทุกปี
เจ็ด เจ็ดสิบหกสิบหน่วยต่อต้น
ครับ
โอ้ย
แล้วแต่กำลังกำลังกำลังของต้น
จ้ะ
เอาไว้
อ๋อ
น้อยเขาก็เอาไว้
Come on.
เริ่มแดด
We are. Okay.
อ่ามื้อนี้ยายมองมาทำคลิปเกี่ยวกับสิ่งที่ยายมองสงสัยแล้วก็ป้าทุนดี ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นสาน้อยๆนั่นน่าสิเฮ็ดคลิปอีกอันหนึ่งเพื่อเป็นความรู้เนาะจ้ะพี่น้องยายมองก็เลยอ่ามาถามเพิ่นจ้ะเนี่ยว่าเป็นหยังสวนทุเรียนทุกสวนจังมีบ่อพักน้ำมื้อนี้ยายมองโชคดีหลายจ้ะพี่น้องได้มาพ้อเจ้าของสวนเพิ่นนี่เลยจ้ะพี่น้องแล้วก็ยายมองก็เลยถามเพิ่นว่าอ่ายายมองเห็นสวนทุเรียนเป็นหยังคือมีบ่อพักน้ำทุกสวนสิมีบ่อพักน้ำ
นะครับ
อ้าว
อ่าสวน
อันบอกให้เป็นความรู้แน่จ้ะ
อันสวนที่มีบ่อพักน้ำเนาะก็ดูดน้ำจากจากบ่อบาดาลขึ้นมามาพักไว้
จ้ะ จ้ะ
คือเขาว่าอาจจะลดกรดลดกรดในน้ำนะครับออกมาหดสวนมันก็จะจะสวนจะจะงามดีกว่ากัน
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
เวลาหดสวนนั่นสมมติว่าเขาเปิดน้ำจากบ่อบาดาลมันสิได้ประมาณสิบต้นเนาะถ้าหดจากบ่อเฉลี่ยไปแล้วสามเท่าของการหดจากจากบ่อบาดาลถ้าหดจากอันบ่อสามันก็แล้วไวนะบ่ได้เสียเวลามานั่งเฝ้านะครับเขาก็เลยพากันเฮ็ดสวนบางสวนเขาก็บ่เฮ็ด
จ้ะ อ๋อ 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 อ๋อบางสวนก็บ่เฮ็ด
บางสวนเอ่อบางสวนมีกำลังแน่มีเนื้อที่แน่ก็เฮ็ดส่วนมากเฮ็ดเกือบทุกสวนนะครับ
จ้ะ อ๋อถามในอยจ้ะบ่อพักนี่อ่าความกว้างความยาวนี่มาตรฐานเท่าไหร่คะ
มันมันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่บางสวนบางสวนเห็นบ่สวนนั่นผ้ารวยนั่นเพิ่นก็ลึกแปดเมตรเก้าเมตรกว้างสิบเมตรจังซี่
จ้ะ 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 อ๋อ
ของผมอยู่อยู่ที่สิบความลึกอยู่สองเมตรกว้างสิบ
ความลึกสองเมตรกว้างสิบ
ครับ กว้างกว้างสิบประมาณกว้างสิบยาวสี่ประมาณนี้ก็ก็หดก็แล้วเบิดสวนนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อสวนนี่ประมาณจักไร่คะ
สวนอยู่นี่ประมาณสี่ไร่ปลูกแปดคูณแปดแปดคูณแปดก็ตกไร่ละยี่สิบห้าต้น
อ๋อ อ๋อ
ยี่สิบห้าต้นอยู่นี่ก็ประมาณร้อยต้น
จ้ะ จ้ะอ๋อ บัดนี้บ่อนี่ใช้งบประมาณประมาณเท่าใดคะประมาณคร่าวๆ
บ่อนี่ใส่บ่อบ่อ บ่อง่ายๆซะ
ที่ ใช้เงินเฮ็ดนี่
แบบแบบทุนทรัพย์ประหยัด
จ้าจ้า
ใส่คนขุดเองกับรถไถดันก็อยู่ประมาณค่าค่ายางอยู่ประมาณ สี่พันถึงห้าพัน
อ๋อ
ก็ใส่คนขุดกับรถไถก็ ก็สิประมาณตกแล้วประมาณเจ็ดแปดพันประมาณนี้แหละครับเจ็ดพัน
อ๋อ กะเกือบหมื่นเนาะประมาณนั้นเนาะอ๋อ
เออประมาณนี้ล่ะ สวนใหญ่ๆเขาก็ประมาณสองหมื่นสามหมื่นประมาณนี้
กะ อ๋อก็โอเคได้ล่ะเพราะว่าใช้ได้ตลอด จ้ะ
ดีก็ดีก็ดีกว่าหดจากบ่อ
อ๋อ เออมื้อนี้ล่ะกระจ่างกระจ่าง
เออ แต่ส่วนมากส่วนมากนะ ส่วนมากจะมีเกือบทุกสวน
จ้ะ
ครับ
อ๋อจ้ะ
ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตกันทำสา
จ้ะ
หลังคนเขาบ่ใส่สาแบบนี้ก็ใส่เป็นปูนก่อขึ้น แต่ว่าพวกนั้นก็ใส่ทุนหลาย
อ๋อ จ้ะ
ในยุคสนะนี่ก็เกือบแสนไป
อืม
ดีถือว่าดีบ่ดีกว่า
ดีดีแฮง
ดีกว่าบ่เฮ็ดว่าง่ายซะ
แล้วก็สวนเนี่ยเฮ็ดทุเรียนเนี่ย อ่าเริ่มเริ่มมีผลผลิตจากเมื่อปีที่เท่าใด
เริ่มผลผลิตเนาะก็ปี
จ้ะ
ปีหกสอง
อ๋อ
หกสองหกสามหกสี่ปีนี้ปีหกห้า
อืมเมื่อทุเรียนอายุจักปี
นี่ทุเรียนปีที่หกเข่าครับ
เข้าปีที่หกโอ้ถ้าแม่นได้เร็ว
แมนปีที่หก เดือนกรกฎาคมปีนี้ก็เป็นปีที่เจ็ด
จ้ะ
คือเก็บหน่วยแล้วเป็นปีที่เจ็ด หน่วยนี่
ต้นที่เห็นอยู่นี่นี่อายุจักปี
ต้นที่เห็นอยู่นี่อายุห้าปีครับ
อ๋ออายุห้าปี
เพราะว่าเป็นต้นซอม
ต้นซ่อมก็เลยอายุน้อยกว่าหมู่
แมน อายุหน่อยกว่าหมู่
แล้วทุเรียนต้นหนึ่งนี่เอาไว้หลายปานใด
ทุเรียนที่สวนผมนี่วะต้นหนึ่งนี่ต้นใหญ่ๆของผมนี่อยู่ที่เจ็ดสิบหน่วย เจ็ดสิบหน่วยหกสิบหน่วยเฉลี่ยประมาณนี้ครับ
เจ็ดสิบหน่วย อ๋อ
แต่ต้นน้อยๆที่แต้มเห็นอยู่นี่ก็อยู่ประมาณสามสิบหน่วยนี่
อ๋ออันนี้ต้นน้อยนะ
เก็บตามป้ายป้ายนี่มันที่สิบ
อ๋อเก็บตามป้ายเลย
ครับวันที่สิบวันที่สิบมิถุนายนนี่
อัน อันนี้ส่งขายลงฮึฮึส่ง
ส่งขายให้ ชาวกันทรลักษ์ทั่วไปครับ
ทั่วไป
บ่ได้ขายโลก
อ๋อ จ้ะ
ที่จะเอาคุณภาพนี่ล่ะวันที่สิบนี่เชิญชวนนั่น
จ้ะ
พ่อแม่พี่น้องแถวกันทรลักษ์เนี่ยครับ มาลงสวนเริ่มเก็บออกขายได้เลยครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
แต่ก็ต้องอยู่อันอยู่ที่ลมฟ้าอากาศนำเด้
จ้ะจ้ะ
ถ้าฝนตกมากก็ต้องเลื่อนเอาอีกอีกสักอาทิตย์ก็บ่โดน
อ๋ออ๋อ
รอให้เนื้อไอ้รอให้แดดมันแห้ง
จ้ะ อ๋อแต่ฝนตกนี่บ่เก็บเลย
ดินมันก็จะแห้งครับฝนตกก็บ่เก็บ
จ้ะ เดี๋ยวเราไปเมืองอีกต้นหนึ่ง
ครับ
โอ้ยพี่น้องต้นนี้เขียนว่าจองแล้ว
ยังต้นนี้เขาก็จองไปแล้ว อยู่ประมาณ
ต้นนี้อยู่ประมาณ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหน่วย
เจ็ดสิบหน่วยโอ้ย
ครับ หน่วยหน้าสวนเดียวนี่อยู่ประมาณร้อยหกสิบ
จ้ะ จ้ะ
ณในมือนี่
บ่ อ๋อร้อยหกสิบคือหน้าสวนถ้าเป็นไปซื้ออยู่ตลาดกะ
ครับในหน้าสวน ตลาดผมก็ไม่แน่ใจว่าจะร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้แล้วมั้ง
ร้อยแปดสิบถึง ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบพู้นที่กินมาทุกปีร้อยเก้าสิบสองร้อย
ครับ โอ้ครับครับ นี่
เออ
เปิดเปิดตลาดณในมือนี้เลยแล้วเริ่มปาดเปิดเปิดหน้าสวนแล้วครับร้อยหกสิบ
อ๋อหน้าสวนร้อยหกสิบเนาะจ้ะเนาะบอกพิกัดสวนนี่แนวอยู่ไส
ครับร้อยหกสิบ พิกัดสวนนี่ก็ เอาง่ายๆโรงเรียนสว่างคูน
เอ่ออยู่หม่องโรงเรียนสว่างคูน
เลยโรงเรียนสว่างคูนมาประมาณร้อยเอ้ยสองร้อยเมตรได้บ่สองร้อยเมตร
ประมาณนั้นน่ะจ้ะ
ครับจะมีป้ายอยู่อันนั้น
จ้ะ
เลี้ยวซ้ายเข้า
ซื้อไร่หยังซื้อไร่หยัง
ตัวนี้ไร่สอวุฒิชัย
ไร่สอวุฒิชัย
ครับ
ไร่ซื้อคือนักมวยเด้อพี่น้อง
ครับ เอาจะไล่ตามซอยด้วยนะมันจะมีไร่ทองอนันต์
จ้ะ อ๋อ อ๋อ
ไร่ไอรีนไร่ผ้ารวยไร่สอวุฒิชัย
จ้ะ จ้ะ
ว่านี่จะอยู่เครือข่ายพี่น้องเดียวกัน
จ้ะเข้ามาสวนใดก็ได้เบิด
ครับ อ่า พี่น้องอยากสนใจก็เข้ามาสวนโลด
จ้าเข้ามาสวนโลโลด
ระหว่างวันที่สิบถึงสิ้นเดือนเนี่ยมีขายให้ตลอด
มีขายตลอดแล้วก็มาเยี่ยมชมได้
ครับ มาเยี่ยมชม
อ๋อ
ซื้อฝากกลับบ้านได้
จ้า
ถ้ามีให้ชิมก็พอได้ชิม
จ้า ราคาหน้าสวนร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบครับ
แหม
ราคาดิบ
จ้าราคาดิบ อันต้นที่เห็นนี่จักปีค่ะต้นนี้
ต้นที่เห็นนี่คือคือ เดือนกรกฎานี่เต็มปีที่เจ็ดครับ
โอ้ต้นนี้เขาปีที่เจ็ด
ครับ ได้ได้ลูกมานี่ปีที่สาม
โอ้ย
ปีที่สาม
ในกล่องยายมองนี่คือจังหน่วยหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าของจริงหน่วยใหญ่แห้งหน่วยบักเอฟแห้งจ้ะ
ว่าน่าจะทำก็หาโล
หน่วยหนึ่งบ่ต่ำกว่าห้าโลจ้ะพี่น้อง ป๊าด
หาโลนี่ก็กำลังการซื้อของชาวบ้านก็แพงเกินไป
จ้ะ
อืมแต่ว่าพวก
อยู่ที่ประมาณสองสามโลเนาะหน่วยหนึ่งประมาณนั้น
สองโล พวก ชาวบ้านที่ว่ากำลังก็ซื้ออยู่สองโลห้าถึงสามโลประมาณนี้เขาสั่งสั่งกันมาหลาย
จ้ะ จ้ะ
ครับ
โอ้ยเมือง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 พี่น้อง
หน่วยใหญ่ๆนี่เหมาะสำหรับฝากเจ้าฝากนายให้ต้องการก็จัดให้เพิ่นไป
จ้ะ จานไทยกันไปหน่วยใหญ่ๆฝากเจ้าฝากนาย
ครับ อืม ฝากนาย
ชาวบ้านธรรมดาบ่ได้กินดอกหน่วยใหญ่นี่
แม่นฝากนายฝากหน่วยใหญ่ก็ได้นา
<laughs>
<laughs> ฝากหน่วยน้อยก็ได้นาหน่อยฝากหน่วยใหญ่ได้นาหลาย
อย่ามองบ่ฝากไผ อย่ามองบ่ฝากไผเด้ออย่ามองหน้าใหญ่แล้ว <laughs> อ้ายอ้าย
ครับผม
บอกวิธีบอกวิธีอ่าปลูกแล้วก็ดูแลทุเรียนคร่าวๆแหน่อันพอเป็นความรู้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่กำลังหัดปลูกทุเรียนนะ
คร่าวๆเนาะ ครับ ครับ ครับเนาะก็สำหรับเกษตรกรมือใหม่เนาะครับ
จ้ะ
ที่จะมาปลูกทุเรียนนะ
จ้ะ จ้ะ
ทุเรียนเฮาเนี่ยมัน จะปลูกง่ายก็ว่าง่ายจะปลูกถิ่มคือบักม่วงก็ปลูกถิ่มบ่ได้ว่าต้องดูแลเพิ่นอย่างกับปลูกหน่อยนะครับ
จ้ะ
ปลูกเริ่มแรกก็ขุดหลุมเลิกความลึกห้าสิบคูณห้าสิบนี่แหละครับ
จ้ะ
หาต้นพันธุ์ที่ถ้าหมอนทองก็อายุหนึ่งปีนะครับ
จ้ะ
มาตรฐานของการปลูก
จ้ะ
ปลูกลงไปก็ ปลูกอยู่ที่ถ้าบ้านเฮาเนี่ยก็ปลูกกันอยู่แปดคูณแปดนะครับ
จ้ะ
อืมอยู่ช่วงนี้กำลังปลูกกันพอดีนะครับ แล้วก็รองพื้นด้วย
จ้ะ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละครับ
ฮะรองพื้นนำบ่
ครับรองพื้นต้องรองพื้น
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวมองถามแหน่ บางคนคือว่าอย่ารองพื้นมันสิเป็นอ่าเชื้อรา
อืม ส่วนมากจะรองพื้นนะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยงัวหมู่เรานี่ล่ะ แล้วก็ปูนขาวใส่เข้าไป
อ๋ออ๋อแต่ว่าปุ๋ย
แล้วก็ชงไว้ครับ
ปุ๋ยคอกนี่ต้องแห้งแม่นบ่
แม่ครับ ปุ๋ยคอกต้องแห้งแล้วก็ชงไปก็กลบหลุมไว้
อ๋อ
ถ้ารอโอกาสว่ามื้อช่วงฝนตกก็ปลูกได้เลยครับ พฤ
เว้าแบบนี้ขุด
พฤษภาถึงมิถุนา
อ๋อ เดี๋ยวเด้อ มันมีวิธีปลูกสองวิธีเนาะ
อืม
ขุดหลุมกับยกร่องเนาะ โอ้ยกโคกเนาะ
ครับ แบบ แบบยกโคก คือ คือดินบ้านเรานี่บ่ได้ยกโคกเดะ คือดิน
อ๋อ
ดินที่ดอนที่น้ำแบบว่าน้ำ น้ำท่วม เขาจะตั้งพื้น
จ้ะ จ้ะ
ตั้งพื้นแล้วขุด ขุดขี้ดินเข้ากลบ กลบเข้ากลบเข้านะครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็กลบเข้าต้อง ต้องทำโคนปีละสองเทื่อ
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
มันก็มีสองแบบ
จ้ะ
ส่วนมากดินบ้านเรานี่แถวดินแดงดินภูเขาไฟนี่บ่ได้ยกโคกดอก
บ่ได้ยกโคก
ขุดหลุมแล้วก็ปลูกได้เลย
ขุดหลุมปลูกได้เลย
ครับ ไร้ปัญหา
ปลูกแล้วดูแลรักษาจั่งใดบัดนี้ มันค่อยใหญ่ได้ผลผลิตแบบนี้
ดูแลก็ ไอ้ทุเรียนมันก็บ่คือข้าวโพดเนาะ มันก็ต้องดูแลกันไปเรื่อยเรื่อย
จ้ะ
เบิ่งไปตามอาการก็ใส่ปุ๋ยฉีดยา
จ้ะ จ้ะ
มีแมงก็ต้องฉีด เออ น้ำขาดน้ำก็ต้องรด
อ๋อ
ก็ปกติครับ
จ้ะ
บ่ต้องใจร้อน
จ้ะ
ปลูกไว้อยู่หั้นล่ะ
จ้ะ ปลูกทุเรียนต้องใจเย็นเย็น
ดูไปตามอาการว่าใจเย็นเย็น คือสิ
<laughs>
ใจร้อนคือปลูกผักบ่ได้
จ้ะ
<laughs> ลางคนว่าอยากให้งาม โพะปุ๋ยโพะปุ๋ยใส่ตายซ้ำบ่เหลือ
เออ ตายซ้ำทุเรียนทุเรียนนี่
ครับ อืมทุเรียน ทุเรียน คำว่าทุเรียนนั่น
เออ
คำว่าเรียนน่ะเรียนรู้บ่มีจบ
เออ
ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยครับ
โอ้ เรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยปลูกแล้วก็ต้องมีเวลาประคบประหงมดูแลเนาะ
อืมคือ ครับ ครับ คือเราสิบอกอยู่นี่ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างงี้ ถ้าเจ้าบ่ไปเลาะหมู่เบิ่งหมู่บ่เบิ่งสวนผู้อื่นบ่ไปเรียนรู้ด้วยตนเอง
อ๋อ
มันก็เป็นไปได้ยาก
จ้ะ
อืม ปลูกไปเรื่อยเรื่อยครับ
ต้อง เบิ่งผู้อื่นนำ
ต้องเบิ่งผู้อื่นนำ ฟังผู้อื่นนำ ฟังเขาก็บ่แม่นว่าเชื่อทุกอย่าง
แล้วก็
ก็ต้องลอง
มาปฏิบัติเจ้าของนำ
มาปฏิบัติเจ้าของ
อ๋อ
ทุเรียนบ่แม่นว่าของง่าย
อืม อืมอืม
เหมาะสำหรับผู้ที่ขยัน
จ้ะ
ขยันแล้วมีทุนทรัพย์ ถ้าขยันได้ทุนทรัพย์บ่มีก็คือจบ
จ้ะ ลงทุนหลายบ่
ลงทุนก็แหน่อยู่ครับ
แหน่อยู่ครับแต่ว่าหลักหลักนี่เราต้องใช้กำลังเราเนาะ
แหน่แหน่แหน่ หลักหลักนี่ ต้องลงทุนหลายกว่า กว่าพืชประเภทอื่น
จ้ะ
ประเภทอื่นเนี่ยลงทุนบ่หลายเท่าเพิ่น
แต่ว่าถ้าผลผลิตได้มาคุ้มเนาะ
ครับ คุ้ม ฐานะในคุมื้อนี้อยู่ที่แปดสิบบาทหรือร้อยบาทจั่งซี้ก็คุ้ม
จ้ะ อืม
อืม แต่ต่อไปอนาคตอีกสี่ปีข้างหน้าบ่รู้ ทุเรียน
จ้ะ
จะโชคดีครับสำหรับผู้ที่บริโภคก็อาจจะได้กินทุเรียนถูก
ความต้องการหลาย
ความต้องการหลายถ้าส่งออกบ่ได้ก็
Demand Supply
มันก็อาจจะถูกก็ได้ เพราะว่าของหลายก็ต้องล้น ของหลายแล้วล้นตลาดก็คือจบ
ยายมองว่าทุเรียนนี่บ่น่าสิมีโอกาสล้นตลาด เพราะว่ามันสิ
แม่น
อันนี้แล้ว เขาสิกลับมาเดินทางกลับมาเปิดประเทศกันหมดแล้วไดอ้าย
แม่นเริ่มเริ่มเปิดประเทศ แต่ว่ามันที่ช่วงนี้ตามผมเลาะเบิ่งมันก็หลาย
เออ
คือรู้สึกว่าหลายเติบ
จ้ะ
แต่ว่าหลายก็
หลายแต่ว่า
สมมุติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ปลูกทุเรียนนี่ ผมว่าเฮ็ดได้อยู่แค่หกสิบ
อืมอืม
เหลือหั้นสี่สิบก็ ปัญหามันก็มีหลายเรื่องทุนทรัพย์
จ้ะ
เรื่อง
จ้ะ
การเฮ็ด ฝนฟ้าอากาศ
อั่น จ้ะ อยู่สวนนี่ใช้อินทรีย์รึอินทรีย์เคมี
ช่วงผมทำต้นผมจะใช้ไอ้เค อัน อัน ผมจะใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่ ที่มีโรงหมักไว้ ผมหมักไว้
อ๋อ
ทำต้นฟื้นต้น
อ๋ออ๋อ
เพิ่นก็ต้องใส่บ่แม่นว่าสิใช้เคมีตลอด ครับอย่างเราล่ะกิน
อ๋อ
กินอย่างนี้อิ่มกินของหวานแล้วก็ยังไปอยากของคาวกินของคาวอยากของหวานอีกอืม
จ้ะ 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 พา พาไปเบิ่งหม้องเฮ็ดปุ๋ยได้บ่
ครับ
อุ้ยพี่น้องได้เบิ่งได้เบิ่งของดีอีกแล้ว
สามารถครับที่เฮ็ดปุ๋ย
ได้เบิ่งของดีอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งต้นของเพิ่นนี่พี่น้อง
เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มหมักที่ล่ะ
เบิ่งงามงาม เดี๋ยวช่วงย่างไปนี่ โอ้ตอนนี้กำลังหมักปุ๋ยอีก
ครับกำลังหมักปุ๋ยที่จะจะไปใส่ช่วงที่หลังเก็บเก็บทุเรียนแล้ว
โอ้
กำลังเตรียม
หลังเก็บทุเรียนแล้วก็
เอาปุ๋ยไปใส่
ใส่ปุ๋ยลงเลย
ทำต้นใหม่ บำรุงต้นฟื้นต้น
นี่จ้ะพี่น้องโรงหมักปุ๋ยเพิ่น
หมัก
ในในนี่ในนี่มีหยังแหน่ในนี่ที่หมักไว้นี่
ในนี่ของสวนเฮานี่นะครับจะมีแกบ
จ้ะ
มีปุ๋ย
ขี้งัว
เคย แม่นปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายหมู่เฮานี่ล่ะเอาง่ายๆ
ปุ๋ยคอก ขี้งัวขี้ควายปุ๋ยคอกขี้มีขี้ไก่นำบ่
อ่า ขี้ไก่ผมบ่ค่อยเน้นบ่บ่ได้ใส่ครับแล้วก็
อ๋อจ้ะจ้ะ
ผมจะหมักด้วยเมยูเรีย
อ๋อ เอายูเรียคำว่ายูเรียนี่คืออิหยัง
ครับ ยูเรียนี่
มาหมัก
ที่จะเฮ็ดไปเพื่ออัน เพื่อย่อยสลายพวกอันนี้ล่ะครับ
ไอ้ ไอ้พวกอันปุ๋ยยูเรียก็สิว่าสูตรเสมอนั่นบ่
อืม แม่นสี่หกศูนย์ศูนย์ที่แพงกันอยู่เดียวนี่ล่ะ
อ๋อ ปุ๋ยยูเรียนี่คือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ที่ราคาแพ่งนั่นบ่
ครับ แม นครับ
เขาเขาเอาโรยหรือว่าเอาละลายน้ำก่อนหด
หว่านเลยครับหว่านแล้วก็ส่งใส่กับแกะส่งใส่กับขี้งัวนี่ครับ
อ๋อ ส่งใส่หมัก
ผมจะมีปูนขาว
ปูนขาวนำ
ครับ อี เอ็ม อี เอ็ม
อี เอ็มนำ
อี เอ็มผมมาหมักไว้ขยายเชื้อไว้
อ๋อ
อี เอ็ม อยู่ในถัง กากน้ำตาลผสม
แล้วเราเฮ็ดแบบกลับกล้องรึบ่แม่นกลับกล้อง
ครับครับ
กลับกล้อง โอ
แม่นครับ
้
พอดีต้องกลับ
ยบ่แม่นของง่ายง่ายเด้อนี่
แต่ว่าที่นี่เนี่ย อาจจะบ่ได้กลับเพราะว่าส่วนหลายมันเมื่อย
พี่น้องเอ้ย จ้ะ
พวกเขามีรถเขาก็กลับ
อ๋อ บัดนี้เราหมักประมาณใดเราใช้ได้นี่
ลางคนเขาก็มักสองเดือนลางคนก็มักเดือนหนึ่งเขาใส่
ปุ๋ย อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ความฟ้าวของแต่ละคน
แล้วแต่ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าบ่มักจั่งซี้ถ้าไปใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปปุ๋ยเคมีมันก็มันก็แพงเนาะ
อ๋อ จ้ะ แม่นจ้ะ
ต้องมักใส่เองนำลดต้นทุนเราได้หลายเติบ
อืม เออเออเออโอ้ย นี่นี่เห็นบ่นี่โรงงาน
ใส่
ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ สุดยอด
กว่าจะได้มาเป็นทุเรียนลางคนว่าทุเรียนนั่นคือขายแพงแท้กว่าจะได้ขายทุเรียนชาวสวนน่ะโอ้ยคิดหลาย
เออยายมองบ่ว่าแพงเลย เพราะว่ายายมองรู้ว่า
เออครับ ถ้าร้อยหกสิบออกจากสวนนี่ถือว่า
เขาเฮ็ดนี่
ราคาย่อมเยา
อืม ถือ โอ้ ถือว่าราคาถูกเลยร้อยหกสิบนี่
ครับราคาถูกถ้าเปรียบกับทางอื่นเขาก็ขายอยู่อยู่เดียวนี่ก็ร้อยเจ็ดร้อยแปด
จ้ะ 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 โอ้
ครับ
ย
ผมมามักใส่เอง
เออเออเออ
อย่าง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหม้องหมักก็หม้องหมักก็อยู่กลางสวนเลยเนาะ
เอออยู่กลางสวนเพราะว่าอาศัยว่าหยิบง่ายจับต้องง่าย
เออ เออ ง่ายไปทางใดก็ง่ายเบิ่ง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 หยิบปั๊บใส่เลย อ๋อ เวลาเราเก็บเราเก็บลูกแล้วเรียบร้อยเราก็บำรุงปุ๋ยทันทีบ่
ครับเก็บลูกแล้วก็ฟื้นต้นเอาปุ๋ยใส่
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดพอให้เพิ่นได้ใบใหม่ออกมา
โอ้ย มีอ่า อยู่นี่มีปัญหาในเรื่องโรคอิหยังบ่
โรคช่วงนี้ช่วงนี้โรคท็อปลง แต่ว่า
ท็อปลงบ่ช่วงนี้
ท็อปลงหน่วย
อ๋อ ท็อปลงหน่วย
เหลือหันกับพวกแมลงกันเล็กๆน้อยๆก็บ่ค่อยมี
อ๋อ
ท็อปลงหน่วยว่างั้นก็เบิดปัญหาไปแล้วล่ะ
จ้านี่มานี่
คุ้ม
โอ้พี่น้อง วันที่สิบนี่ก็เริ่มเก็บผลผลิตแล้วก็เพิ่นเพิ่นเตรียมตลาดไว้แล้วเด้อจ้าพี่น้องข้างทางที่ยายมองขี่รถมา
ครับเริ่มแล้วครับ เตรียมตลาดแล้วครับ
เพิ่นเตรียมตลาดย่อมของหมู่บ้านเพิ่นไว้แล้วจ้ะพี่น้อง
ขึ้นไปลงกับเทศบาล
เออ นี่พี่น้องเอ้ย
ปี
ต้นที่เห็นอยู่นี่เป็นทุเรียนปีแรกเลยจ้ะอายุสี่ปี โอ้สี่ปี แสดงว่าเฮาซื้อทุเรียนอายุหนึ่งปีมาปลูก แสดงว่าห้าปีกับทางร้านเนาะ
แม่น
รวม รวมห้าปีกับทางร้าน แต่ว่าในสวนนี่ก็คือสี่ปีโอ้ยไว้ได้หลายคักแท้
ถ้า ปกติบำรุงได้ทุเรียน
สี่ปี ปกติเห็นแต่คนอื่นเขาไว้แค่หน่วยสองหน่วยเด้อสี่ปีนี่
ครับ
คือแบบ
เกือบ
คักแท้นี่
เกือบสามสิบอยู่
โอ้เกือบสามสิบหน่วยเลยจ้ะพี่น้อง ต้นนี้